ตอนนี้นะครับ ว่าวพาลุงไปแล้วนะครับ ลากแล้วนะครับ
ตัวนี้2เมตร50ครับ โอ้โห ขึ้นสูงมากทีเดียว มีเสียงดังนะครับ นี่ตอนนี้เกือบ 90 องศาเลยครับเนี่ย โอ้โห ผ้าร่มแท้ครับ ตัวนี้ผ้าร่มแท้ ก้านอลูมิเนียมนะครับ โอ้โห เด็กๆชอบมากตัวนี้ กำลังเอาลงนะครับ ลีลาการลงสวยงามนะครับ ไม่มีการที่จะหัวดิ่งปักลงนะครับ ลงแบบ slow slow แบบสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ผ้าร่มแท้กันน้ำเล่นได้หลายปีสีไม่ตกครับ โอ้โห ลงแบบสวยงามเลย นิ่มนวลมากครับ นี่ ลงแบบสุดมือเลยนะครับ สาวเชือกลงมาได้สุดมือเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆ โอ้โห เด็กชอบมากครับ ตัวนี้เด็กชอบมาก นี่ โอเค